สวัสดีค่ะ นะคะ วันนี้จอยเรดี้ก็กำลังเตรียมจะแพ็ค รางวัลนะคะสำหรับผู้ที่เล่นกิจกรรมเมื่อคืนนะคะไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ก็มีผู้โชคดีได้สองท่านนะคะ ท่านแรกจะได้เป็นโกโก้สองซองแบบนี้นะคะ คือผู้ที่เข้ามาติดตามเพจจอยเรดี้สาวเมืองกาญจน์ใหม่นะคะ จอยก็จะให้โกโก้แบบนี้สองซองนะคะ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะเล่นกิจกรรมในไลฟ์สดนะคะ ของรางวัลเมื่อคืนนี้ก็จะเป็นโกโก้สามซองแบบนี้ค่ะ ตามด้วยสบู่มิกกี้นะคะสตรอเบอรี่นะคะ อยากจะมีหน้าสวยหน้าใสต้องใช้สบู่ก้อนนี้นะคะ ใครที่มีสิวเยอะๆนะ อันนี้เลยแถมให้อีกฟรีอีกหนึ่งกล่องนะคะสำหรับผู้โชคดีนะคะ เดี๋ยวเตรียมรอรับได้เลย เดี๋ยววันนี้จะจัดแพ็คใส่กล่องให้อย่างดีพร้อมจัดส่งรอรับสินค้าได้หน้าบ้านเลยนะคะสำหรับท่านใดที่เห็นคลิปนี้นะคะ แล้วอยากจะ ร่วมรุ้นร่วมสนุกในไลฟ์สดจอยนะคะ สามารถเข้าไปติดตามชมกันได้ที่เพจจอยเรดี้ สาวเมืองกาญจน์นะคะใครที่กดติดตามเพจไว้นะคะ รับรองว่าเวลาที่จอยไลฟ์นะ จะมีกระดิ่งไปเตือนนะคะ ว่าจอยเรดี้มาแล้วนะคะ และสำหรับใครที่อยากจะดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ ลดน้ำหนักนะคะ ติดตามได้ที่เพจจอยเรดี้สาวเมืองกาญจน์เลยนะคะ จอยมีสินค้าดีๆมาบอก ต่อกันนะคะ ใครที่อยากจะได้ของดีสินค้าจุใจนะคะ ไป F หน้าไลฟ์สดนะคะ อี พี นี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อๆไปนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ